สวัสดีค่ะ
นี่ตาล่าหลา
อะไรนะ
นี่ตาล่าหลา
ลิตาน่ารัก น่ารักแค่ไหนอ่ะ
ข้าวฟ้าค่ะ
เท่าฟ้าค่ะ นาริตาจะไปไหนกันเนี่ย
เด็กนะค่ะเป็นเด็กน้อยหมอลำค่ะ
อ๋อ ไปหมอลำค่ะ ไปหมอลำกับแม่จ๋าเหรอ
ค่ะ
สนุกไหมคะ
ไปแล้วขึ้นแล้วขึ้น
ลุกขึ้นไปไหนอ่ะ
แล้วไปไปแล้ว
ลุกขึ้นมานั่งเหรอ
มา มามานั่งอยากกิ
นั่งคุยกันเหรอ
นเย้
มานั่งคุยกันเร็ว
กิน
หนูรักน้องเกียวไหมคะ
จ้าค่ะ
จุบน้องหรือยัง เฮ้ย น้องน้องเกียวจะน่ารักไหมนะ
อะไร
น่ารักเหมือนใคร
เอ้ยลิตา
โอ้น่ารักเหมือนลิตา เย้
แม่ตาน่ารัก
อาจุบแม่ก่อน
แม่ตาน่ารักเย้
เย้ แม่หอมไหม
ผม
หอมมากไหม
นวดนวดนวด
มากมากมาก
นวด นวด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 
แม่หอมเพราะว่าแม่ใช้โลชั่นอะไร
นวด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 
แม่ใช้โลชั่นอะไร
เกียว
โลชั่น
เกียว
โอ้โห เฮ้ยจักค่ะ
เนี่ย
จักเปิด วันนี้หนูไปไหนมาคะ
หมอลำอ่ะ
ไม่เมื่อกี้หนูไปไหน หนูไปช้อปปิ้งหรือเปล่า
ไปหมอลำอ่ะ
อ๋อ จะไปหมอลำอย่างเดียวเลย
ข้าวเอาข้าวก็ไปเล่นไหน
อะไรนะ
ก็ไปเล่นไหน
กลัวบัลเล่ไง ไม่กลัวแล้ว ตะไม่กลัวบัลเล่แล้ว
จับมาแล้ว
ตะมาแล้ว
ไม่จับมาแล้ว
อืม ตะจะแต่งหน้าไหมคะ
ไม่จับไม่ ไม่จับไม่ จับไฟ
อืม
ไฟ
รถไฟด้วย
ไฟด้วย
อืม
ไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวด้วย
ไฟด้วย
เวลาเห็นแฟนคลับแล้วทำยังไงนะ แม่บอกว่าทำยังไง
ตื้อไฟอ่ะ
อ่ะฟัง เวลาเห็นแฟนคลับแล้วทำยังไงนะ สวัสดีค่ะ
อะไรแม่ถอนไหมจ๊ะ
อืม
แม่ถอดเอ้ยไหมคะแม่ถอดได้ไหมคะ
เอาแม่ไม่ไม่ถอดค่ะ
แม่ถอดเองไหม
ไม่ถอดค่ะ
แม่ถอดเองไหม
แม่ไม่ถอดถุงเท้าค่ะ
เชื่อ
เดี๋ยวเท้าแตกค่ะ
เอา ค่ะ
เอาเวลาเห็นแฟนคลับให้ทำยังไง แม่บอก
นี่ นี่ไม่เอา
เอาอย่าเขินแม่ล่ะ แม่บอกว่าให้สวัสดีค่ะสวยๆแล้วก็ยิ้ม เวลาแฟนคลับซื้อขนมมาให้ทำไงอะ ทำไงแฟนคลับซื้อขนมมาให้ดีไหม
ดีมาก
ดีมากค่ะ
ขนมเยอะมาก
ค่ะ แล้วก็เวลาแฟนคลับซื้อของเล่นมาให้ล่ะ
อา อาของเล่นด้วย
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ยกมือไหว้แฟนคลับด้วยค่ะ
ดีค่ะ
ยกมือไหว้แล้วก้มลงสวยๆ
ดีค่ะ
เอ้ย รักแฟนคลับไหม รักมาก
รักมาก
ๆรักเท่าไหร่
ข้าวฟ้า
โอ้ยรักเท่าฟ้าเลยโอ้ยแฟนคลับละลายหมดแล้วแฟนคลับละลายหมดแล้วรักเท่าฟ้า
ไล่หมดแล้ว
รักหมดแล้วรักหมดใจเลย
อะไรหมดแล้วเนี่ย
เอาทำหัวใจยังไงทำหัวใจยังไงทำหัวใจ หัวใจโอ้หัวใจอ่ะ mini heart mini heart อืม mini heart <laughs> คือเก่งแต่ลูก mini heart mini heart เอาหัวใจหัวใจ หัวใจ
อะไร
อ่ะหัวใจอย่างนี้
นี่ค่ะนี่ของแม่จ๋าไม่
โอเคอันนี้หัวใจ
ไม่รู้เลยไม่ไม่ลูก
เออแม่รูปหัวใจอ่ะ mini heart ค่ะ อ่ะ mini heart ค่ะ ทำไมต้องหลับตาด้วยเหรอ
น้าวน้องอ่ะ
<laughs> โอ้ยคันเขียวคน
แม่คิดเลยอ่ะ
แม่ถ่ายคลิปไง ถ่ายคลิปฝากแฟนคลับไงคะ
อาบักคืออะไรคะ
น่ารักจังเลย
นี่คืออะไรคะ
ที่นอนค่ะ
นี่คืออะไรคะ
อ๋อกางเกงแม่ค่ะ
คืออะไรคะ
ผมแม่ค่ะ
คืออะไรคะ
จมูกแม่ค่ะ
คืออะไรคะ
ไหน
คืออะไรคะ
อันนั้นพ่อจ๋านอนหลับค่ะ
คืออะไรคะ
โทรศัพท์ค่ะ
คืออะไรคะ
หมอนค่ะ
คืออะไรคะ
ผ้าห่มค่ะ
คืออะไร
ผ้าห่มค่ะ
คืออะไรอ่ะ
นี่รถค่ะอันนี้คืออะไร
เกียริตา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ลิตา
อันนี้ผมใคร
เขาลิตา
ไหนแก้มลิตะอยู่ไหน
เอา
ให้แฟนคลับจุ๊บทีนึง
อ้าว
อื
อ๋อไม่เอาแล้ว
ม ไม่เอาแล้ว
อะไรแล้ว
แฟนคลับ
พูดอะไรหล่นแล้ว
เอิ้นพี่น้องกินข้าวแน่
ที่เราแคบ
มาเด้อ
ที่เราแคบ
มาเด้อ
ที่เราแคบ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 
ส้มตำบ่
ไม่
ถาม
ไม่
หนูหนูเป็นแม่ค้าคาเฟ่
ไม่ กะ เย่เย่
บอกว่า ลูกค้ารับอะไรดีคะ
นี่แฟค่ะ
กาแฟอะไรคะ
โกโก้ค่ะ
โกโก้อะไรคะ
พี่ไฮเย็นค่ะ
โอ้ชาเย็นค่ะ
ไฮเย็นค่ะสีแดงค่ะ
สีแดงเลยเหรอ
ค่ะ
ชาเย็นอะไรจะสีแดงแล้ว
สีแดง อืมอร่อยมาก โอ้ย
อร่อยมาก
โอ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
แล้ว
ยังไม่ถึงเลยอ่ะ
ถึงแล้วเอ๊ะไปส่องดูดีกว่า
ไปส่องดูเลยเหรอ
ค่ะ
ตรงนี้ไปฝั่งดูตรงนี้ดิข้างหลังเนี่ย
ข้างหลัง
ค่ะ
ข้างหลังเหรอ
ถึงไหนแล้วไปส่องดูดีกว่าเลย
เห็น
เอาไปส่องดูดีกว่า
เห็นไหม
ไปส่องดูอุ้ยยังไม่ถึงเลย รถติดค่ะ
ติดจ้า
มีรถติดค่ะยังไม่ถึงเลยอ่ะ
มันถึงแล้ว
ยังไม่ถึงไหนแล้วโอ้แม่ง่วงนอนแล้วแม่นอนดีกว่าอืม
ไหนพ่อเนี่ยไหนพ่อ
พ่อนอนอยู่นั่นไงคะพ่อนอนอยู่ข้างบนไง มามันจิลมมานางลงเร็วๆหรอกละ
ไปแล้วไปแล้
ไปแล้วไปแล้ว
ว ไป
ลิตานอนลงแล้ว
ไปแล้ว
อาริตาจัง
ไปแล้วไป ไปกับคนแล
โอ้
ว
ยแม่อยากนอนแล้วเด้อแม่ง่วงนอนว้ายมันจะจี
แม่ แม่นั่งนั่งเล่น
มันจะโดนน้องเกี่ยวนะ
แม่นั่งเล่นแม่นั่งกินแม่นั่งเล่น
แม่นั่งเล่น แม่ แม่หอมไหม
อ้าว
วิขั้นเขียวขั้นเขียวขั้นเขียว ขั้นเขียวขั้นเขียว อืมอารมณ์ดีค่ะ อืมนะ นะ
เนี่ย
อืมนี่นะขั้นเขียวขั้นเขียวขั้นเขียว ขั้นเขียวอือ อือ อือ
เนี่ย ว่าว่า
ว้ายไงปังงาง ไงปังงางบ่
แม่แม่ดู
ลุกขึ้น ไหนเอาไงปังงาง ไงปัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มวนคัก วันนี้สนุกไหมคะ
ได้ค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
คุยกับแฟนคลับเนี่ยเร็ว
ดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เจ
ช่อง
ป้าดาว
แล้วช่อง
ป้าลิตา
แล้วกดตรงกระดิ่งตรงไหน
ดี
กระดิ่งตรงนี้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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ดีค่ะ
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใคร ชอบใครเรามาชอบเรามา ลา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  <laughs> โอเค คลิปนี้เอาความน่ารักของน้องนาริตะมาฝากนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บ
ไป